เป็นกุฏิที่พระและเณรพักอาศัย
พูดนะ สวัสดีทุกคน
เจออุปกรณ์เสพยามีน้ำยาสูบบุหรี่มีมีดแต่ไม่เจอตัวพระอาจารย์พระอาจารย์นั้นหนีหายไปแล้ว
เราเข้าสู่แคส เมืองแล้ว
ฟังเสียงผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับพระครูสุริศนันทวิทย์ครับ
เดี๋ยวเราก็จะ
ขอ
ทำ
ลง
นี่นะ
และ ดูแล พร้อมๆกัน คณะของเราก็ข่าวของเรา มีผู้เสียหายที่ถูกร้องเรียนเป็นเรื่องความท่านเลยมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่และก็มีการตั้งคณะกรรมการ
ทุกคนอยากได้สีอะไร
ผู้ถูกกล่าวหาและผู้ถูกร้องเรียน
ม่วงเหรอ
ที่
สีดำ
ระยะเวลา
ชมพู เหลืองส้ม
ชี้แจงตรวจสอบแล้วไม่ปรากฏ
อะไร
มีคำสั่งฉบับ
ชมพูม่วงเอาม่วงเหรอ
ปฏิบัติหน้าที่
อะไร
ผู้ที่ถูกกล่าวหานั้นตั้งแต่วันเกิดเรื่อง
เลือกเร็วๆ
งาน
เหลือง
ตั้งแต่วันนั้นจน
อ่ะชมพูเอาม่วงก็ได้
ยังไม่ ผู้ใดติดต่อ
สีม่วงเอา
ให้ระดับ
ส้มเหรอเฮ้ยม่วงเอาฟ้าอีก เอาวันนี้ดีกว่าไม่เปลี่ยนนี่แหละ
ข้อหากระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีและข้อหากระทำอนาจารแก่อายุไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กไม่ยินยอม
เอาว่า
ตำรวจบอกว่าไปตรวจสอบแล้วมีการเบิกเงินออกจากบัญชีวัดคือล้านกว่าบาทแล้วหลบหนีไปแอบเดินหนีครับ คุณผู้ชมครับข้อมูลจากเพจเยอะมากผมเพราะไม่ใช่แค่
เราเอามาขนาดดิ
หลายคนเลย
เดี๋ยวนะ
เรื่องไปนอนกับพระอาจารย์ตลอด ถ้าขัดขืนเป็นเรื่อง ทีนี้ตัวสามเณรบอกว่าไปขอรูปอื่น ไปแจ้งความกันไหมไปอะไรกันไหม รูปอื่นบอกไม่เอารูปนี้ไม่ไม่กล้าเล่นด้วยกลัว
มิวสิก เอาไหนดี
กลัวถูกส่งกลับ
ที่สวยเอาอันนี้ดีกว่า
คือมันมีการข่มขู่อะไรมาหลายเรื่องครับคุณผู้ชม
นี่แหละ แล้วเราก็จะมาว่า
ปรากฏตามให้ช่วยกันตามหากันเลยครับ คือตอนนี้เนี่ย ตั้งใจครับ
ขนาดแน่
วัดไหนรับเข้าไป
ใหญ่เกินไปอ่ะ
วัดนั้น
ใหญ่เกิน
ด้วยนะครับเพราะเป็น
เอาเท่านี้
หมายจับแล้ว เดี๋ยวตามตัวกันให้เจอนะครับล่าสุดเนี่ยเห็นว่า รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
แบบมันยากอ่ะ
พรทองเผือกให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่า สรุปผลการสอบสวนแล้ว
ยากมาก
จนถึงขณะนี้คณะกรรมการตรวจสอบไม่สามารถ รูปนี้ได้สามเณรที่ถูกจับ
มัน มันยากอ่ะ
ก็ไม่ได้ศึกษาที่โรงเรียนนี้แล้วออกจากวัดไปแล้วทั้งคู่ ถ้าหากเจ้าอาวาส
เล็กยิ่งยาก
จริงก็ต้องพ้นสภาพความเป็นสงฆ์ตอนนี้พ้นอยู่แล้วแหละฮะ ส่วนเรื่อง
คน
ที่
คือมันยากมาก
น้ำนะฮะเดี๋ยวขอตรวจสอบในข้อเท็จจริงต่อไปคือ สำนักงานพระพุทธศาสนา
มันยากมาก
พระไม่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็เอาข้อมูลล่าสุดประมาณนี้เดี๋ยวตามหาตัวกันนะครับ
คน ยากอ่ะ กูตายแล้ว
การเงินนอกระบบค่ะ ใช้เวลาในการให้ปากคำนานกว่าหกชั่วโมงนะคะ
อืม ไม่ได้แล้ว ยากมาก เฮ้ยเร็วขึ้น มีซาน ส่วนที่ยังไม่ได้ วาด คืออันนี้ ลืมวาด คนนี้จะ คือแบบมันยากอะ ยากมาก เฮ้ย แล้วก็แบบนี้ ยาก ยากมากอะ แบบมันยากอะ ยากมาก อ่ะได้แล้วทุกคน คนดูนี่ดิ เนี่ย เห็นไหม ดูนี่ดิ เอาขนาดนี้นะ แคชเมียร์ เอามาไหนดี วันนี้ แคชเมียร์นะ คุณ ยินดีต้อนรับก็คือแคชเมียร์ นี่แคชเมียร์ แคชเมียร์นะ ติดกับ ปากีสถาน อินเดีย อินเดียทั้งแคชเมียร์ก็มีนะ แคชเมียร์ อินเดีย ทั้งหมดอินเดียก็ได้นะหรือว่าหรือว่ากลมๆแถวๆเนี้ย หรือว่ากลมๆแถวๆเนี้ยขาดไปก็ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันก็ขาดไปได้เนี่ย ปักหมุดให้ดู เห็นไหม ตรงเนี้ย มันก็ได้เนี่ย ขาดหรือว่าเอาใช้อันนี้ก็ได้ ลูกนั้นนะ แล้ว ปากีสถาน เราจะใช้
นี้ก็ต้องขอรายละเอียดนิดนึงนะพี่ติว่า ถ้าจะเลือกเชียร์เนี่ยรายละเอียดมัน
ตรงนี้หรือไม่ใช้ก็ได้ ถ้าไม่ใช้อินเดียจะยึดไป ถ้าใช้ ก็ใช้ตรงนั้นและอินเดียมันก็จะถูกโดนหักประเทศตรงนั้นน่ะ ตรงเนี้ยน่ะน่ะน่ะ อืม ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วมาดูเรามาดูที่ประเทศจีนกัน นี่ ประเทศจีน มันก็ มันก็จะเป็นแบบนี้ บางอันมันก็ มันก็หักไปบางอันก็มี แล้วเรามาดูกันดิ แถวนี้นะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แคชเมียร์กรุณา กดไลค์กด subscribe ถ้าใครกดไลค์ถึง ห้าพัน เอง ห้าพัน พอจะได้ไม่ต้องเกิดเยอะ ถ้าใครกดไลค์ถึง ห้าพัน เดี๋ยวจะได้ทำ อี พี สอง ได้ทำ อี พี สอง นี่คือ อี พี แรก ใครอยากทำ อี พี สอง คอมเมนต์มาเลย ต้องกดไลค์ถึง ห้าหมื่น ไลค์นะอุ้ย ห้าพัน ไลค์นะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขเยอะๆนะคน เดี๋ยวนะ บาย บายจีน